เอาครับ มื้อนี้พากันมาไถมัน 8 เดือนนะครับ เบิ่งกองมันครับ เรียงกันเลยซ่าอยู่ครับ ผัวเอ้ย ก็พอได้อยู่ครับเนี่ย ถืกไร่ละ 4 ตัน 5 ครับเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี่เอาออก 2 ไร่ครับ มันได้อัน 9 ตันกว่าไหมครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่แหละครับ มันใหม่ มันได้ 8 เดือน แต่ว่าหัวกะดกดีดีครับ หัวใหญ่อยู่ดีครับ พันธุ์เกล็ดมังกรพอครับ เบิ่งเงานี่ดกดีจัง โอ้ พุ้นนะครับ ดกดีครับ พุ้นนะครับ เบิ่งกองมันถี่ยิบเลยครับ หัว เบิ่งกองมันถี่ยิบเลย พุ้นละ เบิ่ง เอ้ย พุ้นนะครับ เบิ่งกองมันถี่ยิบเลย ไปครับ สิพาไปเบิ่งคนงาน พุ้นนะครับ เบิ่ง พุ้นนะครับ มื้อนี้มีคนงานมาสองคนครับ มื้อนี้ มื้อพุ้นล่ะครับ เขาสิมีคนงานหลายครับ เพราะว่าคนงานเพิ่นไป เพิ่นได้เงินบัตรประชารัฐแล้วไปรูดบัตรประชารัฐกันเบิด เพราะว่าเงินเข้าวันศุกร์ครับ เพิ่นพากันออกไปรูด ไปใช้เงิน นี่นะครับ สูตรใส่เกลือนะครับเนี่ย มัน 8 เดือน ยังบ่ทันได้อันฮอดเดือนพฤษภาเทื่อครับ ฮอดเดือนพฤษภามันก็สิได้ครบปีมันครับ เต็ม 12 เดือน โอ้ หัวดกดีครับ หัวใหญ่ดีอยู่ครับ พุ้นนะครับ เบิ่ง นี่นะครับ มันก็ส่ำนี้ละครับ มันบ่ได้พอปีเนาะครับเนาะ สิให้มันหัวใหญ่คือยังมันปีกว่าก็บ่ได้แล้ว นี่ครับ เนี่ย ลอกนี่ผม มื้อนี้ผมขุดประมาณ 2 ไร่ครับเนี่ย เอาครับ มาเบิ่งคนงานครับ
มัน 8 เดือน มัน 8 เดือน
โอ้ มันขาดเนาะ มันพันธุ์เกล็ดมังกรพุ้นน่ะ มัน 8 เดือน ว่า
8 เดือน 8 เดือน
เออ โอ้ย มันดกดี
ดก ดก
เออ หนักบ่ นี่เด้ ลองยกเบิ่งเงานี่ด้วยเนี่ย นั่นน่ะ เออ หัวใหญ่ดี เอ้ย นะครับ
8 เดือนครับ 8 เดือน
เออ เบิ่งมันขาดเนี่ยครับ หัว ขนาดหัวมันขาดเนี่ยนะครับ เออ ดกดี เอาครับ มาเบิ่งคนงานเก็บ เบิ่งแถวนี้ด้วยเนี่ย โอ้ย พุ้นนะครับ โอ้ เบิ่งโลดครับ แต่ละเงา เออ เบิ่งกองมันนะครับ ถี่ยิบเลยครับ หัว ถี่ยิบเลย ผู้ใดอยากได้สูตรใส่เกียร์ครับ มีคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อ ดูแล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ เบิ่งกองมันโลดครับ หัว เบิ่งหัวมันครับ หัวก็บ่ขี้ร้ายเด้อครับเนี่ย ปุ๋ยบ่ได้ใส่เลยเด้อ เลยเด้อครับเนี่ย ใส่แต่เกียร์ครับเนี่ย ถืกไร่ละสองกระสอบครับ เกียร์สอบละ 80 บาทครับ มาเบิ่งเจ้าของมันเพิ่นก่อนครับ คุณนะครับ
สูตรคือบ่บอกเพิ่น ได้สูตรมาจากเมียนี่ละ
นี่แหละครับ สูตรเพิ่นเอามา เพิ่นเอามาสูตรครับ
เมียบอกคือบ่นี่ เมียบอกคือลืนความแท้
นี่แหละครับ เฮาไถไฮ่ทิ้งไว้ก่อนเด้อครับเด้อ ไถไฮ่ทิ้งไว้ แล้วทีนี้ฝนตกมา ฝนตกมา สมมติว่าเฮาสิปลูกเนี่ยครับ เฮาซื้อเกียร์ดิบ เกียร์บักเม็ก เกียร์ก้อนนะครับ
เกียร์หยังก็ได้ดอกว่าแต่เกียร์
โอ้ เกียร์นั่นก็เปียงตายแล้วเนาะ เกียร์
เปียงก็ซ่างมันละ
อ๋อ มันเป็นถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยละ 40 โลอะครับ แถวบ้านผือก็มีครับ เฮ็ดเกียร์ ลงเกียร์ครับ
บ้านดุงซั่นดอก
บ้านดุงบ่ อันที่เพิ่นเฮ็ดเกียร์ขาย ถ้าผู้ใดอยากได้ถืกก็ไปซื้อเอาพุ้นเด้อครับ อันนี้ผมไปซื้ออยู่ตลาดกุดลิ้นจี่นี่ครับ สอบละ 80 บาทครับ ครับ นี่ละสูตรใส่เกียร์ครับ หัวก็ดีอยู่ครับ พอใส่ได้ มันก็ดกอยู่ครับ
ปวดแอวแล้ว
คุณนะครับ เบิ่งกองมันโลดครับ ถี่ยิบเลย เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเด้อ
ยัง